สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ ตอนนี้เราก็ กลับมาถึงบ้านนะคะ ยามเช้านะคะลมแรงนะคะที่บ้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ ต้นหญ้าก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ พี่สร้อยเพชรสดใสมากนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ธรรมชาตินะคะ ที่นี่ก็หนาวอยู่นะคะ แต่ไม่หนาวถึงกับงานช้างเนาะนะคะ บรรยากาศที่บ้านเรานะคะ สดชื่นมากนะคะ ลมเย็นๆนะคะ ต้นหญ้าก็กำลังเขียวนะคะ แต่ก็ยังตัดไม่ได้นะคะ ยังอ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะ กลับมาบ้านแล้วคนสวยนะคะลมแรงมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็ อยู่บ้านนะคะ พักผ่อนหนึ่งวันนะคะพี่สร้อยเพชรบอกนะคะ ลมหนาวมาแล้วนะคะ แต่ไม่หนาวเท่ากับที่งานช้างเนาะนะคะ บรรยากาศที่บ้านนะคะ ดีใจนะคะ กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ปีหน้าว่ากันใหม่เนาะนะคะสำหรับงานช้างนะคะ เนาะพี่สร้อยเนาะ สดชื่นมากนะคะ เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ บ้านเรานะคะ เนื้ออ้วน <laughs> วันคิดถึงนะ แพนด้านะคะน่ารักมากนะคะ คิดถึงนะมาถึงก็มากอดมา เล่นด้วยนะคะ ไม่เจอหลายวันเนาะน่าจะคิดถึงมากนะคะ เออรู้แล้วรู้แล้วนะคะ คิดถึงพี่สร้อยด้วยนะ เออพี่สร้อยน้องๆคิดถึงนะคะ ไม่เจอกันนานนะคะ เป็นอาทิตย์เลยเนาะเราไป17นะคะ7 18 19 20 21 22 23นะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งพอดีนะคะ7 วันนะคะ <laughs> น่ารักมาเล่นด้วยนะคะ อันนี้ก็พักผ่อนนะพี่สร้อยนะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะไปเก็บสัมภาระนะสัมภาระเยอะมากนะคะ ก็ ซักนะคะ แล้วก็เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ จัดเตรียมของอะไรให้เสร็จเนาะนะคะ วันนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ ช่วงบ่ายๆก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่เนาะนะคะ วันนี้ก็ ขอ ให้ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่บ้านพี่สร้อยเพชรนะคะ ก็อากาศดีนะคะ ลมหนาวพัดมานะคะ แต่ก็ไม่หนาวถึงกับที่พัทยา เอ้ย ที่งานช้างนะคะ พูดผิดเนาะนะคะ สบายสบายชิวๆแดดออกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังพี่สร้อย จ้าจ้าน้อยอ่ะจ้าก่อนจ้าสวยก่อน จ้าจ้าอ่ะจ้าก่อนจ้าดังๆเลย จ้าจ้าก่อนเสียงด้วย เสียง เสียงก่อน เสียงก่อนโอ้ยจะหอมนะคะไม่ให้หอมแล้วนะคะจ้าดังก่อน เสียงด้วย เสียงหายไปไหน เสียงหายไปไหนพี่สร้อย ไม่มีเสียงนะคะเคี้ยวอยู่เด้อนะคะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ